หน่อง ธนา ป๊ะกับฟาง กลางสนามบิน ชาวเน็ตแห่ซูม สายตาคู่นี้มีอะไร เปิดศักราชใหม่ 2026 มาก็ได้กลิ่นความรักลอยฟุ้งกลางสนามบินเลยค่ะ ทำเอาต่อมจิ้นของแฟนคลับทำงานหนักตั้งแต่ต้นปี เมื่อหนุ่มสายฮาอย่างหน่อง ธนาได้ออกมาโพสต์ภาพทริปแรกของปีลงในโซเชียล แต่งานนี้จุดโฟกัสไม่ได้อยู่ที่ความหล่อหรือความกวนของเจ้าตัว แต่อยู่ที่เพื่อนร่วมทริปข้างกายต่างหาก เปิดตัวสมาชิกทริปเคมีดีเวอร์ ในภาพปรากฏโฉมสาวสวยหน้าหวานฟางธนันทร พี่สาวคนสวยของเฟย์พรปวี มาร่วมเฟรมในครั้งนี้ด้วย พร้อมกับน้องสาวคนเล็กอย่างน้องวันใหม่ ทำเอาหลายคนอดคิดไม่ได้ว่า เอ๊ะ นี่มันทริปกระชับมิตร หรือทริปเปิดตัวสะใภ้เล็กบ้านฉัตรบริรักษ์กันแน่ สถานะโสด เจอโสด งานนี้แอดมินและชาวเน็ตขอลงเรือเต็มตัว เพราะที่ยังรู้กันว่าทั้งหน่องและฟางก็ต่างครองสถานะโสดด้วยกันทั้งคู่ การที่คนโสดสองคนมาเจอกัน แถมยังมีน้องวันใหม่คอยเป็นกามเทพตัวน้อยประกบข้างแบบนี้ มันชวนให้คิดไปไกลจริงๆ ว่าปีนี้จะมีข่าวดีตามรอยคู่ของพี่ชายอย่างบอยและเฟย์หรือไม่ แคปชั่นชวนสงสัย หน่องได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นชวนเที่ยว ไปเที่ยวประเทศไทยกัน ดูจากรอยยิ้มและความสนิทสนมในรูปบอกเลยค่ะว่า กลิ่นความน่ารักมันทะลุจอออกมาเลยทีเดียว ชาวเน็ตแห่เชียร์ พี่ผลัก งานนี้คอมเมนต์แตกแตน แฟนคลับแห่แซวกันยับ ใครไม่จิ้น แอดมินจิ้น เชียร์คู่นี้หนักมาก และน้องวันใหม่ฝากเชียร์เฮียหน่องหน่อยค่ะ ในปีนี้ 2026 แล้วมาร่วมลุ้นกันว่า เรือหน่องฟางจะแล่นถึงฝั่งฝัน หรือจะเป็นแค่พี่น้องร่วมวงการ แต่บอกเลยว่า เคมีคู่นี้มันได้จริงๆค่ะ